เกมเริ่มพอดีนะครับนี่เป็นสัญญาณสดๆนะครับ
ครับ
จบเพลงชาติก็ได้ชม โอ้โห ยิงไกลนะครับหัวหน้าทีมเจเน็ตมาร์ติเนสวัยสามสิบสี่ปี ที่กินเข้ามาดักไว้นะครับเลิศชาย จะคืนแป๊กเอ้าว่าจะคืนให้คณิสร แป๊กโดนโถบเข้าไปยิงนะครับอีกแล้ว เปิดอันตรายครับยิงโอ้โห
ด้านข้างนะครับ set play พวกนี้ครับ
มาปัดได้โอ้โห
ครับ
จิรวัฒน์ให้ ประตูได้นะครับเจษฎาเท้าซ้ายเอาครับได้ยิงเจษฎาจับมายิงติด โอ้โห
โดนครับโอ้โหแม่นี่ครับ
โดนก่อนเลยครับว่า โดมิงเกสครับดู อือหือนัทวุฒิ
เข้าบอลซ้าย
สกัดครับ
ดีดลอดขาเลยครับ
ลูกนี้ เข้าช้าไปใช่ไหม
เข้าช้าไปครับ
อือหือ
เนี่ยครับประมาทไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าคิวบานัดแรกนี่จะเสียประตูมาเละเทะนะครับ
จับแล้วซัดด้วยซ้ายมีซ้ำเอ้าโอ้โห
โอ้โหแม่
เจษฎานะครับยิงด้วยซ้าย
แม่จะยิงเลยนะครับ
ครับ
หนึ่ง
ได้ไหมโอ้โห
โอ้โห
อ้าวต้องระวัง
โอ้โห เขาจ่ายทะแยงแล้ว บาเกโร่ครับยิงลอดขา
ใช่ครับปัญหาในเกมรับ
โอ้โห
เกมรับนะครับ
นะครับใช่ครับคือ
อย่างที่โค้ชเอกได้วิเคราะห์ไว้ก่อนเกมเริ่มว่าปัญหาของทีมไทยคือเสียประตูนัดละสามลูก
ครับ ครับ ครับ
ตลอดเลยนะครับ
ครับ จ่ายทะแยงแล้วเราไม่มีตัวมาอภิวัตผิดตำแหน่งไปนะครับ
โอ้โห
เราขึ้นไปเพจแล้วลงไม่ทันแล้วจ่ายทะแยงนี่ยังไงก็
ยิงโอ้โห
อืมบาเกโร่ครับ ตอนนี้ยังแก้เกมรับแบบ man to man ของเอ้าแม่เกือบโอ้โห
โอ้โห มาถ้าโดนนี่เข้าอย่างเดียวเลยนะครับเมื่อสักครู่ เข้าเราโต้กลับสามคนครับสามต่อหนึ่งแมตช์อย่างนี้ต้องได้แล้วครับเลือกโอ้โหช้าช้าแล้วครับ
ต้องได้ประตู
ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห ช้าครับ
ช้ามากครับ
แม่วันนี้ดูจะติดติดขัดขัด ยิงอ้าวปัดได้ครับจอห์นสันคือถ้าลูกแรกได้เนี่ยความมั่นใจน่าจะมานะครับ
ครับ ครับ
ไม่มีใครมาประคองนะครับตรงกลาง เอาครับชิงสวย เลือกจ่ายไม่โดนอีกครับโอ้โหแปรลูกนี้เจษฎา
ครับแล้ว แล้วประตูออกไปแล้วเอาละครับโต้กลับมีลูกทะแยงลูกทะแยง
โอ้โห
โอ้โหสามศูนย์เลยครับ
เขาเบิ้ลแบบแม่นมากครับโอ้โหเทียงไปแล้วเทียงแล้วคืนปาดกลับมา
โอ้โห
ครับนี่คือ ที่บอกเลยนะครับเป็นเป็นเกมรับของเราที่ยังมันห่างเกินไป
เกมรับนะครับ
ปิดมุมไม่ดี
โอ้โห แม่นมากเลย
ครับ
คือ จังหวะเขาเบิ้ลกลับมานี่โอ้โหมาร์ติเนสประสบการณ์นะครับ
ครับ
ยิงติด เจษฎา ครับพลิกดึงเอาครับน่าจะ โอ้โห นิดเดียวครับ จังหวะยังขาดขาด นะครับ จิรวัตรลุยขึ้นไปก็โดนตัดออกข้าง กฤษดาดีดนี่ล้มตัวล้มตัวกวาดได้ให้ไม่ไม่ให้จังหวะแรกเอาครับ เลยปล่อยครับเรียบร้อยโอ้โห
อ้าวได้แล้วครับได้แล้วครับหนึ่งสามครับ
ไม่ไม่ให้จังหวะแรกกลายเป็น้ดีครับ
โอ
ครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามครับ
ครับวิวัฒน์ครับ
เพิ่งจะลงมานะครับวิวัฒน์ไทยเจริญ
ครับ
ดูครับ
ต้องชม
ว่านี่
สุภวุฒิเลยนะครับล้มตัวสไลด์ไม่ยิงจังหวะแรกธีรวัฒน์ให้ง่ายๆเลยครับเอาชัวร์
สุภวุฒิ
ดูครับเอาชัวร์หลอกจะยิงก็มาบล็อกนะครับ
ครับลูกนี้ดึงจังหวะเลยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่กองหลังมักจะพุ่งมาสไลด์เลยครับ
ครับ ใช่ครับมาบล็อกการยิง
ครับ
เดี๋ยวนี้สไลด์แบบฟุตบอลสนามหญ้าได้เลยนะครับ
ครับได้ครับไม่ฟาวครับ
อ้าวเขาเกี่ยงกันเล่นเอาครับเลือกกฤษดาให้ จิ้มเอ้าโอ้โห
สามประตูตั้งกันใหม่ครับกฤษดา งัดจังหวะนี้เอาละครับโอกาส ได้ครับอ้าวสวยครับสวยครับสุภวุฒิให้
อือหือ
จิรวัฒน์ครับ เหลือหนึ่งประตูแล้วนะครับโอ้โหแหมเป็น ตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียแล้วนะครับ
ใช่ครับ
รู้สึกจะยากทุกนัดเลยครับมานี่งัดให้ สุภวุฒิแล้วก็เรียบร้อยครับจิรวัฒน์สอนวิเชีย
นี่สวยครับ
ฮาบอลเล่เลยนะครับ
ครับ
ก็แม่บังเอิญเหลือเกินนะครับนัดที่แล้ว จิรวัตรก็ ทำประตูไล่เป็นสองต่อสามนะครับ
ครับ
นี่ก็สองต่อสาม คุณไหนฟาวอีกสองครั้งนี้โดนโทษนะครับยิงโอ้โหเจสตา
พลิกได้ดีครับบังแล้วก็พลิกหาจังหวะยิงนะครับ
ครับ แล้วก็เท้าถนัดด้วยเท้าซ้ายเจษฎาเป็นคนยิงบอลได้ดีด้วยครับ
ครับ ยิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ พลิกแล้วยิงแม่
งัดให้เลยยิงโอ้โห ว่ามาริโน่ครับ
สมิสอนปัดออกไปนะครับ
พอใจในระดับหนึ่งกับการเอาครับแย่งได้เลือก
เอาตักได้ โดนดึง อ่า
เขาให้คิวบอล
ฝา
ดูครับ
มา
นี่เขาดึงนะฮะ
ครับ
เขาดึงแล้วปล่อยโอ้โห โอ้โหเขาซ้ำได้ ได้ประตูนะครับ
ได้ครับ
มาริโน่
เพราะเมื่อไหร่ยิงบอลออกไปแล้วนะครับเขาอยู่จุดสิบเมตรเขาสามารถที่จะยิงเข้าไปได้
อืมเราไม่ได้ตามประกบด้วยนะครับเขาเขา ภาษาฟุตบอลก็คือ follow นะครับคือตามเข้าไปนั่นเอง
ครับ
เอาครับโอ้โหฉลาบอีก
อืมบล็อกได้ครับ อืม
ไม่เห็นแล้วครับมาเอา
อ้าวบอลหลุดอุ้ยอ่านี่ก็
อุ้ย
พอดีเลยครับแต่เขาเล่นจังหวะนี้ใบเหลืองด้วยแล้วก็
ใบเหลือง
มาฟาวในตรงนี้พอดีนะครับ
เขา
จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ใบเหลืองสามคนนะครับ
ครับแต่ว่าจะจะเล่นยากแม่นี่ตั้งใจเลยครับ
อืมแล้วก็ยิงเสาแรกครับ
ตรงนี้ออกมาอ่าตรงนี้พูดเลยครับ
เรียบร้อยครับอ่า
อืม
สุภวุฒิครับ
ครับ ไล่มาเป็นสามต่อสี่แล้วก็น่าจะจบเกมนะครับเคลียร์ก็จบเกม นัด
โอ้โหข้างๆเท้าเลยนะครับ ลงไม่ทัน
นัด
อ่า
แรกสุภวุฒิยิงไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ
ครับ
รับจบครึ่งแรกก็ยังสนุกนะครับ เราอันดับเหนือกว่าก่อนแข่งก็น่าจะเหนือกว่านะครับแต่โดนนำไปถึง สามศูนย์ สุดท้ายไล่มาเป็นสามต่อสี่ในครึ่งแรกนะครับ คิวบานำไทยสี่ต่อสามครับฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก จากโคลอมเบียนัดที่สองของกลุ่ม บี เติมนะครับคิวบานำไทยสี่ต่อสามครับนัดที่สองของรอบแรก พุทธไทยทางขวาแทงทีหนึ่งแล้วยิงโอ้โห
อืมนั่นแหละครับอ่า
อ่า เลือกให้สุภวุฒิแต่ว่าติดเอาระวังครับเขาสองต่อหนึ่งโอ้โหเขาพลาด
อ่า จังหวะดีครับโอ้โห
เขาพลาดได้ประตูครับโอ้โหเราโอกาสยิงเรายี่สิบเจ็ด
ครับ
จังหวะนี้กฤษดาเปิดคิกอินเข้าไปนะครับ
ณัฐวุฒิให้แล้วเคลื่อนตัวกฤษณามาที่ณัฐวุฒิย้อนกลับหลังขวา พลิกสวยครับแล้วยิงโอ้โหสวยงามครับพลิกลูกนี้สวยงามมากครับ
โอ้โหเด็ดขาดครับ จิรวัฒน์ครับ
จิรวัฒน์ ประตูที่สองของจิรวัฒน์ครับ
เอาแล้วครับสี่เท่าครับ
โอ้ลูกนี้พลิกสวยจริงๆครับโอ้พลิกออกด้านข้างนะครับดู
ครับ
ดูครับ เขาหลงเลยครับว่า
ครับกันได้ดีแล้วซัดเต็มแรงครับ ดูครับณัฐวุฒิให้แล้วพลิกพรวดนะครับ มาเรโลพรวด เอาละครับสี่เท่า นั่นแหละครับพลาดแล้วครับทีมไทยดักไว้ได้ครับ พิวัฒน์ครับ
เราเอาครับอภิวัตรลงมาไม่ไม่จ่ายจังหวะแรกจะเล่นเองต้องระวังครับยิงโอ้โห เนี่ยครับ ไป ขืนเล่นนะครับเมื่อสักครู่นี้ อภิวัตรจะไปขืนเล่นคือไม่พักบอลก่อนจะพลิกไปทางด้านข้างนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วเขาตัวใหญ่ขายาวกว่าด้วยนะครับ
เนี่ยครับ
บีบสองคนเลยครับก็เพสเราได้แล้วยิงข้างๆเท้าเลยนะครับตอนนี้สอน
ยิงแบบฉีดยานะครับจิ้มด้วยปลายเท้าครับโอ้โห
มันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ
ตีเสมอแล้วต้องสลัดให้ได้ครับสลัดนำขึ้น แซงนำให้ได้
ต้องระวังโต้กลับนะ
เกี่ยวติดเอาครับเลือกยิง
พลิกได้ไหมยิงได้ครับอ้าวนะครับมานี่ใช้การพลิก
อ้าว มา เจษดา
คือเหมือนกับแก้มาด้วยครับจุดนี้นะครับ
ครับ ก็คือเราเอาเอาเป้ามาเล่นแล้วนะครับทั้งเจษฎาแล้วก็
ครับ
สุภวุฒินะครับ
เนี่ยครับใช้เป้าพลิกแล้วยิงเนี่ยครับ บอล ฉลับแล้วก็เข้าประตูไปครับโดนกองหลังเป็นโดมิงเกสครับลงมาช่วยมาแล้วครับตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่ง
ความเคารพเลยนะครับจากทีมราชนาวีนะครับ ให้โดนกระแทกนิดนึงเข้าซ้ายยิงโอ้โห
นี่
เหมือนได้นะครับ
ครับพลิกสวยแล้วนะครับตัวเป้าครับ
เข้าซ้ายด้วยครับ
ครับ
เจษดา ซ้ายเอียงไปทางซ้ายเข้าในหาจังหวะไม่ยิงเข้าซ้ายแล้วซัดอ้าวกฤษดาครับโอ้โห
นี่นะครับทีเด็ดนี่คือทีเด็ดของ
แม่ขวาขวาไม่ยิงครับล็อกเข้าซ้ายครับโอ้โห
กัปตันช้างครับ โอ้นี่กับทีเด็ดของกัปตันช้างนะครับ
เอาแล้วครับสลัดหลุดแล้วครับนำหกต่อห้า โอ้โห นี่สภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ผู้ใหญ่แกรี่บุมยังเรียกแคปตันช้างอยู่ครับว่านี่ ยิงเด็ดขาดมากครับหลอกก่อนครับ
สวยนะครับลูกนี้ถือว่าหลอกนะครับ
หลงไปสองคนแล้วซัดเลยครับ
หลงเลย
โอ้โหล็อก ล็อกสนิทแล้วหลักตัวเองก็ดีอยู่ด้วยนะครับ
ครับนี่เป็นทริคของฟุตซอลเลยนะครับจังหวะ
ใช่ครับ
หลอกจะยิงนี่สำคัญครับ
หลายที่นึงไม่ทันแล้วโอ้โห
อื มไม่มา
เมื่อสักครู่สมมติไม่ทันเห็นนะครับ ระวังครับโอ้โหเขาหลอกครับโซคารัส
เกมเปิดแล้วครับช่วงนี้แลกกันคนละหมัดนะครับ
ครับ
ยิงตัวไม่เป็น
ยิงไม่เข้ากรอบครับยิง
แต่หลบไปสวยเอาครับเลือกข้างในมีโอ้โห มีเจษดาขยับไปรออยู่แล้วนะครับถ้าผ่านมานี่
ทุกครั้งที่พอไทยง้างเท้าจะยิงนี่ก็บล็อกตลอด
เขาบล็อกเลย
กล้าล็อกเลยนะครับให้เขา
ครับ
ต้องหลอกต้องหลอกบ้างครับ
พรวดไปเลย
ครับต้องหลอก
ต้องหลอกนี่ครับ
เนี่ยครับ ที่ ตามมาไม่ถึงเอ้าได้ยิงโอ้โห ในสกิดออกด้านข้างครับ รุดให้ยิงเอ้า
โอ้นี่แหละครับ
มาแล้วครับโอ้โห
เจ็ด ต่อห้าครับ
เฉียบขาดมากครับยิงลูกนี้ของสุภวุฒิเถื่อนกลาง โอ้โหได้บอลจากณัฐวุฒินะครับณัฐวุฒิเป็นคนแอสซิสต์ดูครับ แต่
ดีดให้เข้าขวาพอดีครับนี่
โอ้โหสามเหลี่ยม
ครับคนที่ยิงหนักหน่วงมากครับ นักฟุตซอลยอดเยี่ยมเอเชียนะครับสุภวุฒิเถื่อนกลาง
เป็น ร้อยตำรวจตรีนะครับเป็นผู้หมวด ว่า ปัดโอ้ชนเสา
อุ้ยแม่เสาครับ
ฉลาบเสานะครับ
เกือบโดนครับ โอ้โห
ฉลาบ
ฉลับ
ผู้เล่นอภิวัตด้วยแล้ว เอาครับเลือกครึ่งทีหนึ่งออกด้านข้างเปิด โอ้โหทางซ้ายมีเจษฎาแต่ว่าเลือกให้ทางขวาที่ณัฐพล ไหลไม่ทะลุต้องระวังเขาสวนนะครับเขาสวนแล้วคนเดียวครับมาร์ติเนสมาร์ติเนสยิงโอ้ยมาเกือบเข้าครับชนเสา โอ้โหปัดแล้วไปชนเสาครับ บอลไม่ออกตัดได้เอาละครับสุภวุฒิขวานั่นแหละครับขวานั่นแหละครับ
เนี่ยต้องได้
เลือกยิงเองมา ถ้าให้นี่จะเร็วกว่านะนี่เกือบเกือบเสียประตูครับเรา
ครับ
นี่ครับ ปัดแล้วไปชนเสาไหลให้อาครับเลือก ไม่ทันครับเข้าไม่ทันนี่สอนต้องกลับไปเร็ว โอ้โหนี่กลับไม่ทันด้วยโอ้โห ดึงกลับหลังเอาแล้วครับเน่งๆแต่ว่ายังได้อยู่
สวยครับ หลอกสวยครับคือบอลได้ไหมโอ้โห
โอ้โห ลอดขาไปแล้ว
ณัฐวุฒิหลอกสวยแล้วนะครับเกือบจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับนิดเดียวนะครับโอ้โห
นัดแรกเราเล่น power play กับรัสเซียถือว่าได้ผลเอาจับคืนไหมคืนเลือกแปะ
โอ้โหแบบบล็อกกันระเนระนาดครับลูกแปดไม่มาครับ
มา โอ้โห นึกว่าหายเข้าไปประตูแล้วครับ
โอ้โหหลอกสวยมากครับ เขาอาจจะเด็ดขาดกว่านะครับได้ถึงห้าลูก ได้ไหมลูกนี้โอ้โหติดเท้าอีกครับแม่เท้ายาวเหลือเกินโต้กลับมา
นิ่งๆโอ้โห
คณิสอนครับ
แย่งได้ เราบีบให้เขาต้องย้อนกลับหลังเอาแล้วครับแย่งได้ยิง ตรงโอ้โห้
โอ ติด
ไม่ตรงครับโอ้โห
ฉลับครับฉลับครับโดนโดนบล็อกครับ
โอ้โหโล่งๆเลยครับ ดักไว้ได้เอาครับเลือกให้กฤษดาพลิกสองต่อหนึ่งให้ เลือกยังไงโอ้โห้
โอ แม่ น่าเสียดายครับณัฐวุฒิ
จะจับหรือจะยิง
เอาแล้วครับ
เลือกเลือกนะครับดู โอ้โห
โอ้โห
เหนือจริงๆครับเหนือจริงๆครับโอ้โห
สุดยอดครับ สุภวุฒิครับแฮตทริกครับโอ้โห
โอ้โห เหนือจริงๆครับต้องคนนี้เลยครับโอ้โหคลึง
ครับ นักฟุตซอลยอดเยี่ยมเอเชียนะครับสุภวุฒิเถื่อนกลาง
คลึงบอลได้สองเท้าครับครองบอลได้สองเท้าแล้วซ้ายดูดูนะครับ
เดี๋ยวดูพลิกหนีได้รอผู้สาวตูโซเลส
เออดู ดูครับ โอ้โห
โอ้โห ถึงขวายิงซ้ายครับ
จนเท้าตาย จนเท้าเขาตาย
ให้ทาตะใช่ครับ
นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บอีกทีนึงเท้าตายแล้วครับนี่กลับมาเรียบร้อย
แล้วยิงมุมแคบตรงนั้นเลยครับ อ้าวจะมีแถมไหมครับมีลูกแถมไหม โอ้นิดเดียวครับยังได้อยู่ ออกมา
อ้าวเลือก
กัปตันช้างหลอก โอ้โหจะชิปบอลครับ
โอ้เบา เบามากย้อนกลับมาติด
หมดเวลาโอ้โห
หมดเวลาโอ้โห
ทีมไทยมา จะถือว่ามาเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลังนะครับ
โอ้โห จริงๆต้องได้ประตูมากกว่านี้นะครับโค้ชพัทยาครับจังหวะสวนกลับเรา
ครับ ครับ
ครับก็การถ่ายทอดสดต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับมีโตโยต้าแชมพูสำหรับผู้ชายเคลมเมน สี่ จี Plus จาก True Move H แบรนด์ซุปไก่สกัดรถยนต์ซูซูกิโฟมล้างหน้ากรานิเย่เมน
กรุงเทพประกันชีวิตเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์สีกันรั่วซึมลูปซีลจาก ที โอ เอ Direct Asia ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ เอ ไอ เอส สี่ จี Advance จาก เอ ไอ เอส Kubota รถจักรยานยนต์ Honda
ก็แม่เหนื่อยหน่อยครับวันนี้ทีมไทยแต่สุดท้ายแล้วก็
ตามเป้านะครับ
ครับ
ครับ
ชนะ แปดต่อห้านะครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมช่วงท้ายครับ